ตอนที่ หนึ่ง แค่กดแชร์ก็อาจโชคร้ายได้ คติประจำใจ อย่ากดแชร์ก่อนที่จะตรวจสอบ ไม่งั้นชีวิตของคุณอาจพังทลาย บาส ผู้เชี่ยวชาญด้านโซเชียลมีเดีย ผู้เชื่อว่าการกลายเป็นกระแสไวรัลคือบันไดสู่ความสำเร็จ วันหนึ่ง เขาเห็นคลิปจากกลุ่มลับ เป็นคลิปผู้หญิงร้องไห้กลางถนน เธอกล่าวอะไรบางอย่างที่ฟังไม่เข้าใจ แต่คำบรรยายใต้ภาพเขียนว่าภรรยาจับได้ว่าสามี มีเมียน้อย เธอจึงแฉมันกลางซอย บาสไม่ลังเลเลย แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าผู้หญิงในคลิปคือใคร แต่เขาก็คิดกับตัวเองว่า
ของแรงแบบนี้ กดแชร์ไว้ก่อน ดังแน่นอน
พร้อมแคปชั่นว่า สังคมสมัยนี้มันน่ากลัว แฮชแท็กแชร์กลางซอย แฮชแท็กเมียน้อยระวังตัวด้วย พร้อมแท็กเพื่อนๆให้หัวเราะ ในเวลาไม่ถึงครึ่งวัน คลิปดังกล่าวก็มีการกดแชร์ กดไลค์ และแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก แต่จู่ๆ บาสก็ได้รับการแจ้งเตือนจาก Facebook ว่า มีคนรายงานโพสต์ของเขาว่าละเมิดความเป็นส่วนตัว ก่อนที่บาสจะทันได้โต้ตอบ ผู้หญิงคนหนึ่งก็ส่งข้อความยาวเหยียดมาที่เขา พร้อมน้ำเสียงโกรธจัด เธอบอกว่าเธอคือคนที่อยู่ในคลิป และสาเหตุที่เธอร้องไห้ ไม่ใช่เพราะถูกจับได้ว่ามีชู้ แต่เป็นเพราะเขากำลังเศร้าโศกที่แม่ของเขาเพิ่งเสียชีวิต มีคนถ่ายวิดีโอเธอล้มลงหน้าวัด แล้วปล่อยลงกลุ่มมั่วๆเพื่อปั่นกระแสโลกของบาดดูเหมือนจะหยุดนิ่งไปชั่วขณะ เขารู้สึกเหมือนโดนตบหน้าอย่างแรง เป็นคนที่เขาไม่รู้จักไม่เคยคุยด้วย แต่เขาตัดสินใจชีวิตของเธอ ด้วยแคปชั่นมั่วๆ ไฟ เพื่อนสนิทของบาส รีบโทรหาเขาและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า
บาสลบโพสต์เธอ และขอโทษเธอด้วย นี่ไม่ใช่เรื่องตลกแล้วนะ คนคนนั้นเขาเจ็บปวดเสียใจจริง
บาสหน้า เจือน ถอนหายใจยาว ก่อนกดลบ โพสต์ลบแท็ก ลบทุกอย่าง และเขียนข้อความขอโทษทั้งในกล่องข้อความและหน้า Facebook ตัวเอง เขาสัญญากับตัวเองว่า ต่อไปนี้จะไม่แชร์อะไรที่ไม่รู้ที่มาอีกเด็ดขาด วันรุ่งขึ้น เขาได้รับจดหมายจากฝ่ายกฎหมายของผู้เสียหาย ว่าจะดำเนินคดีถ้าไม่ขอโทษอย่างเป็นทางการ เขาต้องเดินทางไปขอโทษเธอ ถึงหน้าบ้านพร้อมมอบจดหมายขอโทษเป็นลายลักษณ์อักษร เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้บาสกลายเป็นบทเรียน ให้หลายคนในโรงเรียน และแม้ว่าเขาจะอายแค่ไหน แต่เขาก็ยอมรับว่ามันคือบทเรียนที่จะจำไปตลอดชีวิต คติประจำตอน การแชร์นั้นง่าย การทำลายนั้นง่ายกว่า หากคุณไม่รู้ที่มา อย่ากดส่งต่อเด็ดขาด
ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ทำเรื่องราวแบบไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลย